ถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่มันเจ้าชู้อย่าเลยน้องไม่ดีหรอกคนคุยมันมีเป็นร้อยแต่แล้วน่ารีบถอยออกอย่าไปหลงรักมันเชื่อพอเดียวก็เสียใจหรอก ถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่มันเจ้าชู้อย่าเลยน้องไม่ดีหรอกคนคุยมันมีเป็นร้อยแต่แล้วน่ารีบถอยออกอย่าไปหลงรักมันเชื่อพอเดียวก็เสียใจหรอกดูมันอยู่นิ่งๆแต่จริงๆมันเสือใหญ่เห็นยิ้มแย้มแบบนี้แต่มันไม่น่าไว้ใจถ้าคิดจะรักคิดจะชอบอยู่เลยน้องให้คิดใหม่แต่ถ้าเป็นพี่น้องไม่ต้องคิดที่รับประกันผมจะไม่เสียใจเรามีคนรักที่จริงๆยังบริสุทธิ์สดใสถ้าน้องไม่เชื่อมาลองเป็นแฟนลองดูกับพี่สักทีไม่ถึงนาทีลูกจะดูโจรอย่าได้กังวลอย่าได้กลัวไปพี่เป็นสุภาพบุรุษที่สุดแต่เพื่อนพี่อันตรายมันล่อน้องระวังเอาไว้
ใช่
จ่าแซม ผมได้ยินว่าจะมีทีมไอ้เสือ เจมมันจะมาปล้น จะให้ลูกน้องมาปล้นอ่าผู้หญิงข้าง
แล้วเราต้องทำไงล่ะจ่าโชค
ให้จ่าแซมอะไปปลอมตัวเป็นทีมมัน โอเคนะ
แค่นี้ก็พอ
ไอ้เสือทัน
อะไรครับ
นี่นี่ ข้าจะบอกเจ้าเรื่องหนึ่ง มันจะมี มันที่ชื่อว่าอะไรหลังมา แกจงไปปล้นมันมาซะ เงินมีเท่าไหร่เอามาให้หมด ไปไอ้วันครับ แกอีกคนมานี่ แกมานี่ ข้าจะให้เจ้าไปตามไอ้ ทันมาครับ ไม่งั้นก็ดูแลความปลอดภัยของมันนะครับ ดู ไอ้วัน เจ้าซุ่มดูตำรวจด้วยนะไอ้เสือ ข้าจะให้หน้าที่นี้แก่เจ้า เจ้าจงเฝ้าโกดังข้าไว้ ครับเผื่อตำรวจมา ครับ ดูแลไว้ให้ดีล่ะข้าจะเอาปืนให้เจ้าหนึ่งกระบอก
ครับ
นี่ฉันรวยแล้วกว่าฉันจะหาตังค์ได้ฉันต้องไปทำงานเป็นเดือนเลยนะเนี่ย โอ๊ยเนี่ยฉันต้องรีบเก็บเงินก่อนฉันคิดว่าถ้าสมมติเราไม่เก็บเงินอาจจะมีคนมาปล้น
อืมฉันรวยแล้วฉันปล้นเงิน
เดี๋ยวป้าจะเป็นสายซุ่มให้
เสือหมอบลง ผมนึกหน้า ฮ่าฮ่า <laughs> สมนึกหน้าไอ้จ่าโชค สมควรตายแล้วล่ะมึง
เสือเจมส์ วันนี้เป็นวันตายของเจ้า เตรียมตัว ตาย ฮ่าฮ่าฮ่าสะใจเลย คิดเหรอว่าจะมาชนะฉัน ฮ่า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  เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยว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  ฉันนี่แหละ ต้องฆ่า เออ
ไอ้จ่าโชคแกยังไม่ตาย
お前はもう死んでいる。何？
Aku suka body goyang mamamu.